แล้วเริ่มใช้แผนสองแล้วเริ่มใช้แผนสองแล้วเอาไงกันดีเพราะทั้งคู่นั้นคุมสถานการณ์กันคุมสถานการณ์กันต่างคนต่างคุมต่างคนต่างคุมยังไม่มีใครเปิดเต็มที่ยังไม่มีการเปิดเต็มที่ทั้งสปปลาวและฝั่งไทยยังไม่เปิดเลยยังไม่เปิดเลยยังพายแบบสบายสบายใจแต่หันไปมองนิดหน่อยร่องน้ำหนึ่งร่องน้ำหนึ่งร่องน้ำหนึ่งคนทางจะนำอยู่จ้า
เอาละหลังจากคุมเสร็จก็จะเริ่มนำแล้วเอาละอัญญาพะรักใสจากเมืองเก่านครพนมเทพมีใสมีจากแท้แหวงกระบอกทอไอ้ต่อหน้าท่านนายกสมคิดหลักการนายกการบริหารส่วนตำบล
เพราะเราไม่มีพักกลางวัน เพราะฉะนั้นเรือก็เลยบริหารจัดการบางทีช้าบ้างครับไม่ว่ากัน ยิ่งมาจากสปปลาวแล้วเวลาทานข้าวนี่ตั้งเป็นวงกลมเลยครับ ทานเสร็จ
นี่เลยครับพี่น้อง ลงไป
ออก ออกมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้าแม่จ๋ายายจ๋าครับดูที่ว่าเที่ยวนี้เรือดังเรือดีจากของพี่น้องชาวนครพนมครับในนามว่าอัญญาอัญญาพันใสครับดูที่ว่าอยู่ร่องน้ำร่องน้ำที่หนึ่งฝั่งอันนี้ครับแต่เจอเรือกับฝั่งสปปลาวในนามว่าเทพีชัยเทพีชัยมีครับอยู่ร่องน้ำร่องน้ำที่สองก็เปิดด้วยผายเปิดด้วยผายออกกันมาน้ำเป็นฟองไหวเปิดน้ำเข้าหูเข้าตาจำได้จำตาก็ไม่ได้แม้แต่กุ้งหอยปูปลาอยู่ไม่ได้แล้วเที่ยวนี้อัญญาอัญญาพันใสบอกว่าเที่ยวนี้รอมานานรอมานานจะพเด็จศึกให้ได้จะพเด็จศึกให้ได้แต่ว่าเทพีใสเทพีชัยปีบอกว่าเที่ยวนี้หนีได้หนีไป
เอาละครับเรือที่เข้าเรียงเม็ดแล้วแต่ไม่รู้ได้หนีเปล่าเพราะตอนนี้ยอมรับครับว่าเรือจากฝั่งไทยเรือจากฝั่งไทยแล้วไล่กอดขอดูไล่เรือกอดขอดูจะหาโอกาสแซงแต่ว่าเทพิไสเทพใจบอกว่าจะแซงได้ก็ต้องแซงตอนนี้ถ้าไม่แซงตอนนี้คงจะยากแล้วเพราะทั้งคู่นั้นคุมสถานการณ์กันแล้วเริ่มมองแล้วเริ่มใช้แผนสองแล้วเริ่มใช้แผนสองแล้วเอาไงกันดีเพราะทั้งคู่นั้นคุมสถานการณ์กันคุมสถานการณ์กันต่างคนต่างคุมต่างคนต่างคุมยังไม่มีใครเปิดเต็มที่ยังไม่มีการเปิดเต็มที่ทั้งสปปลาวและฝั่งไทยยังไม่เปิดเลยยังไม่เปิดเลยยังพายแบบสบายสบายใจแต่หันไปมองนิดหน่อยร่องน้ำหนึ่งร่องน้ำหนึ่งร่องน้ำหนึ่งคนทางจะนำอยู่จ้า
เอาละหลังจากคุมเสร็จก็จะเริ่มนำแล้วเอาละอัญญาพะรักใสจากเมืองเก่านครพนมเทพมีใสมีจากแท้แหวงกระบอกทอไอ้ต่อหน้าท่านนายกสมคิดหลักการนายกการบริหารส่วนตำบลโพตาก็ต้องขอขอบคุณมาเป็นกำลังใจให้กับท่านนายกติ่งเอาแล้วว่าเทพมีใจอัญญาพะใสอัญญาพะใสว่ายังไงจะหนีตลอดปลอดภัยหรือไม่เทพมีใสแปดปีตีปีมาปีมาจะตามทันหรือไม่ทันอัญญาพะใสเมืองเก่านครพนมบอกว่ารอมาโดนแล้วรอมาโดนแล้วเที่ยวนี้แล้วก็พายแบบสบายอกสบายใจหนี เข้า
เข้าเส้น
เส้น ชัย
ครับผลการตัดสิน ร่องน้ำที่หนึ่งครับอัญญาพะไซครับ เป็นฝ่ายชนะอัญญาพะไซเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
ครับเที่ยวต่อไปก็จะเป็นยอดจะเป็นอบตหรือว่าเทศบาลนะครับที่ผู้นำแต่ละท้องถิ่นท้องที่นะครับมองเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมทางสายน้ำก็มาเป็นกำลังใจให้กันก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณท่านนายกสมคิดลังการนะครับด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เข้าหรือยังเอ่ย ยอดบัวหลวงนะครับ ที่ไปสร้างชื่อเสียงที่คลองรังสิตมาแล้วเมื่อต้นฤดูกาล นะครับเทศบาลนครรังสิต ในนามของทีมงานยอดบัวหลวง จากบ้านบัวตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม เดี๋ยวนี้จะอยู่ร่องน้ำที่สองนะครับ ส่วนสาวมังกรนั้น จากเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน จากสปปลาวนะครับ ก็จะอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งฝั่งนี้ และก็ให้สาวคำม่วนกับแก้วไหล ครับในช่วงนี้ก็ ฝีพายนะครับ หลังจากพายมาแล้วก็อย่างไรก็บริหารการรับประทานอาหารกลางวันกันเลยนะครับ เพราะเราจะพายต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นะครับพายต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ